สวัสดีครับพีเตอร์
สวัสดีครับพี่ช้าง
แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะ
ครับสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านครับ
ใช่ครับผม
นะ
กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง
กลับไปกลับมา
ฮะ
แต่ว่าไม่ได้อยู่ที่นี่ใช่ไหมถึงกลับเนี่ยถึงมานะ
ก็คิดเอาเองแล้วกัน
นะครับกวนเหมือนกันแหละ
นะฮะ ครับผมวันนี้ก็มีลำโพง ต้องบอกว่าโอ้โห โคตร โคตรมันเลยนะตัวนี้
โคตรบิดาลำโพง
โคตรบิดาเลยโคตรมารดาบิดา
ฮะ
คือที่บอกว่าโคตรว่าโอ้โหมันดังมาก
ครับสำหรับลำโพงพกพาเนี่ย
นะฮะ
แต่ก่อน ถามหากันเหลือเกิน
พี่ดังๆเบสแน่นๆ
ดัง แล้วก็ต้องอย่างนี้อย่างนี้จุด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 มีไหม
มีไหม ทำมาแล้วฮะถ้าไม่ซื้อโดนแน่
ครับ
โดนแน่
ท่านไหนที่เคยถามไว้
ฮะกลับมาซะดีๆ
เอาตังมาซะดีๆ
กลับมาหาเราซะดีๆ
ครับเอาตังมาซะดีๆนะ
นะครับ ฮะวันนี้ก็มีแบรนด์ต้องบอกว่าแบรนด์น้องใหม่จากอเมริกานะครับ
ครับผม
ก็คือ DreamWave
DreamWave นะ
นะฮะวันนี้
ไม่ใช่ Honda Wave นะ
นะไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ Wave นี่ฮะครับนี่ขี่ไม่ได้
นะฮะ อันนี้คือรุ่น TREMOR
ทีมอนะ
นะฮะเป็นลำโพงพกพานะ ลำโพงพกพาคือต้องก็
พกพาก็ต้องมีแบตในตัว
ใช่
ครับ
นะครับ
แต่ไซส์มันเนี่ย
โอ้โหยังนึกว่ากล่องเครื่องมือ
ครับ
ฮะ
ก็เรียกว่าไม่พกพาคงไม่ได้ฮะต้องอุ้มฮะ
ต้องแบกพา
<laughs>
รุ่นแบกพา
ใช่ครับถ้าจะไปเที่ยวไปอะไรเนี่ย
ฮะ
ต้องมีรถฮะ
ต้องมีรถนะ
ครับผมว่า
จะใส่กระเป๋าย่ามไปคงไม่ไหวเรื่องนี้
ครับถ้าไปเที่ยวภูกระดึงผมว่า
ฮะ รับรองต้องจ้างลูกหาบเลย
ครับ
ฮะแบกเองพอดีฮะ
ครับเอาขึ้นไปก็เปิดไม่ได้แล้วมันดัง
ฮะ ภูกระดึงสงสัยเสร็จแค่ซัมแฮกอะ <laughs> นะฮะเจอเข้าไปซัมแฮกนี่ตายแล้วฮะ
ครับผม
วันนี้ก็คือลำโพงสไตล์แบบมันๆนะฮะเบสแน่นๆ
เอาดอ
outdoor เลย indoor ก็ได้
ลุยๆ ครับผม
นะฮะ
จะออกไปแนวแข็งแกร่ง
ใช่ดึกบึนเลยแหละก็คือ TREMOR โอเค
นะคน ครับ
มาว่ากันเลยดีกว่าว่าเจ้า TREMOR เนี่ยมันมีฟังก์ชันอะไรแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูหน้าตากันนะครับนะฮะที่เห็นในกล่องนี่ก็โอเคเห็นระดับหนึ่งแล้วแหละเนี่ยฮะ
ครับผม โอเคฮะก็คือมานี้ก็เป็นทีมสีแบบเขียวทหารเลยนะแข็งแรงบึกบึนเลยนะก็ชื่อรุ่นเลยฮะ
ครับผม ใช่ ฮะ
ชีมอกนะฮะ
TREMOR นะฮะ
Rock It Out Hard
พอไม่ต้องภาษาอังกฤษครับถ้าไม่แข็งแรงหยุดเลยฮะพีเตอร์
ฮะ ฮะแล้วฮะ ฮะ
นะฮะ
ก็จะเข้าแอนมิดอยู่ฮะไม่ค่อยแข็งแรงฮะ
ครับผม
ก็แน่นอนฮะมีบลูทูธได้แล้วก็ aptX
ใช่ครับผม
ก็จะว่าสรรพคุณคร่าวๆนะฮะ
อ่ะ หมุนกล่องเลยนะฮะ
ฝั่งนี้ฮะที่น่าสนใจพี่ช้าง
นี่ฮะ เนี่ยฮะ
นี่ครับ ตัวนี้ฮะมาก็เลยฮะอันดับแรกเลยฮะจุดเด่นเลยครับพี่ช้างชัดหรือเปล่าไม่รู้
ได้ครับได้
power
50 วัตต์
50 วัตต์ RMS
โอ้โหโคตรดังเลยพี่เตอร์
สำหรับลำโพงพกพาแล้วก็วัตต์ขนาดนี้ ยังไม่มีตัวไหนทำมา
ก็มีนะแต่ไซส์มันก็ไม่ใช่แบบเนี้ย
นะครับ ไม่ใช่แบบ outdoor นะฮะแบบฟังนุ่มๆในบ้านนะฮะ ตัวนี้เลยครับ หลายท่านชอบถามเหลือเกินว่าใช้ได้นานกี่ชั่วโมง ตัวนี้บอกไว้เลยนะครับ ก็คือ 8 ชั่วโมงที่ max volume ฮะ เป็นไงแน่นอนวะฮะ
เปิดดังสุดๆได้เลย
8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมง
นะครับ แต่ถ้าเปิดไม่ดังเท่าไหร่ก็สัก2 ใน 3ก็ประมาณ20 ชั่วโมงแค่นั้นก็ขี้หูเปื่อยแล้วฮะ
ครับผมนะฮะ
ครับ ตัวนี้ก็ ภายในนะฮะก็มีเรียกว่าเป็นแบบ ลำโพงสองทางนะฮะก็คือมี full range 2ตัว tweeter 2ตัว แล้วก็มี passive radiator 2ตัว
ฮะ
นะอันนี้คือตับไตไส้พุงมีเยอะมากเลย
ครับผม
นะครับ แล้วก็นี่เป็นเรียกว่าเป็น power bank ได้ 5 โวลต์ 1 แอมป์มีพอร์ตสำหรับชาร์จสมาร์ทโฟนเราได้นะฮะ
ใช่ผ่าน USB
ครับ แล้วก็ตัวนี้ฮะ คูณ 2 นี่ไม่ใช่ว่าซื้อกล่องเดียวแล้วได้ไป 2 ตัวนะไม่ใช่ฮะ
อ่า
เดี๋ยวฟังก์ชันอะไรเดี๋ยวเฉลยข้างใน นะครับ
ครับผม
ฮะแล้วก็ อันนี้คนอมท้องนะภายในกล่องฮะมี
นะ
user guide นะครับ แล้วก็ input
มีสายให้
นะ input 3.5 แล้วก็ adapter สำหรับชาร์จนะฮะ
ครับผมนะฮะโอเคแล้วก็เนี่ยฮะ
ตัวนี้ก็นี่เลยฮะน่าสนใจฮะบลูทูธ4 มี NFC ด้วยนะฮะ
Near Field Communication
ครับ แล้วก็นี่ IPX5 นะครับ
กันน้ำกันฝุ่น
กัน splash นะฮะ แค่ 5 นะไม่ถึง
ครับผม
6 นะครับยับ
ครับผมคือกันน้ำได้ละอองน้ำอะไรเงี้ยไม่ให้จุ่มน้ำนะ
ครับ
ฝนตกโดนละอองน้ำไม่เป็นไรแต่ถ้าตกน้ำต้องซื้อใหม่
ครับ ฮะ
พังแน่นอน <laughs> นะ
ตกน้ำไม่ไหลแต่จม
ฮะ ครับผม
ตกไฟไม่ไหม้แต่ไม่เหลือนะ
ตกไฟนี่บรรลัย
<laughs> แล้วฮะ
นะฮะ
โอเค
โอเคมา unpack กันเลยเนี่ยฮะก็โลโก้สวยงามทีเดียวนะฮะ
ครับ ผมถอดเสื้อออกไปแล้ว
โอเค แกะกันเลยฮะว่ามีอะไรมาบ้างเนี่ยฮะ
ครับผม
มาดูว่า เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงไซส์น้ำหนักกันแล้วกันดูฮะเนี่ยฮะ
ครับผม ฮะ
โอ้โหดูฮะ
มาในแพ็ค อย่างกับแตงโมจินตลาแล้ว อันนี้แบบแตงโมตอร์ปิโดอันนี้ผมขออนุญาตเอาลงข้างล่างไปช้างผมยกไม่ถึงฮะ
ครับผมมันใหญ่ฮะ
ครับ
แต่ใหญ่ที่แบบว่าใส่รถได้นะครับพกพาแบบเนี่ยฮะพกพาไปเลยใส่รถไปเลยเนี่ยฮะ
ครับผม
ออกมาแล้วครับ
ออกมาก็ตัวนี้ฮะจะเป็น accessory ที่มานะครับ อยู่ด้านข้าง
อยู่ด้านข้างนะครับเนี่ยฮะในกล่องนะครับ
ครับ อันนี้เป็นโฟม
ในโฟมโทษทีอยู่ด้านโฟมนี่ฮะดูฮะ
แป๊บนึงครับมันหนักครับ หนักมากด้วย น้ำหนักนะครับพี่ช้าง
น้ำหนักเท่าไหร่ฮะ
6 กิโล
6 กิโล โอ้โห
เขาพูดถึงกิโลครับไม่ตัวนี้ไม่พูดถึงกรัมนะตัวอื่นจะบอกว่าเป็นกี่กรัมกี่ขีด
นะฮะ อันนี้6 กิโล
ฮะ
มีสายนะฮะสายคล้องมาให้ด้วยติดมาเลย
ครับเขาบอก
สายสะพายว่างั้นสายถือนั่นแหละ
ครับผมตัวนี้ fix เลยนะครับ ขยับไม่ได้เอาออกไม่ได้
ฮะ ครับ
ขนาดเท่านี้เลย
นี่ฮะ นี่ฮะแนว adventure เลยฮะแนวลุยๆนะครับสำหรับ
ครับผม
outdoor เลยดูฮะดูการดีไซน์
ตัวนี้ที่แถมมาก็จะมีคู่มือนะครับ ตัวเบอร์เริ่มมีช้าง
ฮะ
คู่มือมีน้อยหนึ่ง
ใช่ครับ
นะ อันนี้ก็เป็น power cord ฮะแล้วก็
สาย 3.5
3.5ยาว
ครับผม
น่าจะประมาณ2 เมตรนะฮะผมดูจากที่ม้วนเนี่ย สักครู่นะครับผมอยากรู้
น่าจะเมตรครึ่งอะพี่เตอร์2 เมตร
2 เมตรครับ
นะฮะ2 เมตรนะครับผม
นะประมาณ 2 เมตร
นะฮะ โอเคอ่ะ
เกือบ2 เมตรทำไปถึง2 เมตรดี
ครับผมโอเคมาเข้าตัวลำโพงกันดีกว่า accessory รู้กันอยู่แล้วนะครับ
โยนทิ้งไปเลย
ฮะครับผมอ่ะ
นะ
โอเคเลื่อนมันเข้ามา
ครับ อันนี้ด้านหน้าอยู่ด้านนี้นะ
นี่ฮะ นี่ฮะด้านหน้าโอเคมาพูดถึงรายละเอียดตัวลำโพงดีกว่า
ครับผม
เห็นชัดๆเลยคือโลโก้เขาละนะครับแผงกระจังนี่เป็นอะไรเนี่ย
ตัว ใช่ฮะ เหล็กฮะ
เป็นเหล็กนะครับ
เป็นเหล็กครับนี่ตัวสกรูตัวน็อตตัวนี้ก็น็อตหกเหลี่ยมเป็นเหล็กนะฮะ
นะฮะ เนี่ย ใช่ครับ
ส่วนด้านข้างครับเป็นพลาสติกแบบแข็งนะฮะ
ฮะ ฮะแบบแข็งเลย
ผิวเผินเจ็บ
เจ็บเลยนะฮะเนี่ย
ผิวเผินนึกว่าเป็น
เนื้อว่าเหล็กหล่อ
เหล็กหล่อฮะ
ไม่ใช่ครับเป็นพลาสติก
ครับผม
แต่ว่าโอ้โหแข็งแรงมาก
ใช่ครับ
นะฮะ
ด้านบนนะพี่ช้างก็จะมีโลโก้ NFC บริเวณนี้นะฮะปุ่ม
ครับผมแต่ตรงนั้นนะครับ
power ครับผม ปุ่ม pair Bluetooth นะครับ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ
รับโทรศัพท์ได้ไหม
ได้ฮะ ตัวนี้ก็
กดตรงไหน
ตรงปุ่มตัว B เนี่ยนะฮะ
ตรงไหนฮะ B
นะ setup Bluetooth เนี่ยฮะรับโทรศัพท์
อ๋อถ้าโทรศัพท์เข้าก็กดตรงนั้นเลย
คือ ใช่ครับยี่ห้อนี้ทุกรุ่นจะรับโทรศัพท์ได้นะฮะยี่ห้อนี้นะครับของตัว
อืม
DreamWave นะฮะด้านหน้าพี่ช้าง
อืม
ด้านหน้านะครับ ก็ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าอยู่ด้านในนะครับ
ฮะ
ตัวนี้ตรงมุมบนนะฮะจะเป็น
เนี่ยฮะ
เรียกว่าตัวนี้คือเป็นแบบ 2.0 นะฮะเป็น แบบสเตอริโอ 2.0 ในตัว body เดียวกันนะฮะด้านบนตรงมุมซ้ายบนนะฮะนี้จะเป็น silk dome tweeter นะฮะขนาด2เซน19 มิลนะฮะเล็กๆ
ครับ
อาจจะมองไม่เห็นชัดเท่าไหร่อยู่ด้านในนะฮะ
นะฮะ ครับผม
ส่วน ตรงนี้ฮะก็เป็น full length เป็นวูฟเฟอร์นะฮะขนาด
full range
3 นิ้วครึ่ง
ฮะ
2 ตัวนะครับ
สองตัว
tweeter ก็มุมนี้มุมหนึ่ง2ตัวเหมือนกัน
ครับผม
กำลังขับคือข้างละ 25 วัตต์ RMS รวมกันก็ 50 วัตต์
50 วัตต์โอ้โห
ครับแล้วก็ด้านข้างพี่ช้าง
นี่ด้านข้างนี่ฮะเนี่ย
ด้านในฮะเป็น passive radiator ขนาดใหญ่นะครับ
ฮะ โอ้โห
ขนาดใหญ่เลยนะประมาณ 4 นิ้วนะสองฝั่งเลย
ฮะ อยู่ด้านข้างนะ
ด้านข้างครับผม
โอเค
ฮะ
นะฮะ
ส่วนด้านหลังพี่ช้าง
ด้านหลังเนี่ยฮะด้านหลัง
ด้านหลังก็คือจะประกอบด้วยตรงนี้เลยครับ นี่ อันนี้เป็น flip กันน้ำนะฮะ
ฮะ
เปิดออกมาครับ ก็จะมีช่องสำหรับชาร์จไฟนะฮะ
ครับผม
ด้านบนนะตอนนี้ก็ขนาด 19 โวลต์ 3.5 แอมป์นะฮะ
ฮะ ครับผม
กินกระแสพอสมควรนะครับ แล้วก็นี่เป็นช่องเสียบ
ฮะ
USB สำหรับเป็น power bank
ฮะ
นะตัวนี้ก็ input 3.5 นะครับตรงนี้ตรงถ้าเวลาเราชาร์จไฟฮะชาร์จไฟก็จะมี
ครับผม
indicator บอกนะฮะเป็นสีส้มนะครับตรงนี้ถ้าเต็มจะเป็นสีแดง
ฮะ สีส้มฮะ
นะครับ
เต็มสีแดง
ชาร์จอยู่เป็นสีส้มนะครับอันนี้เข้าใจตรงกัน
ฮะ ครับผม
ในคู่มือมีบอกครับผมอ่านมานะครับ
ฮะ
เป็นไงฮะ
โอเคก็ดูต้องบอกว่าโอ้โหโคตรแข็งแรงเลยนะฮะ
ดูแล้วก็เรียกว่าต้อง
ไซส์เท่าไหร่หนักรู้แล้ว6 กิโลหน้ากว้าง
ครับ สักครู่ฮะเปิดตำราพี่ช้าง
เอาอีกแล้ว
ฮะ
ไม่เตรียมพร้อมเลย
ฮะ
มันด้นกรสดทุกทีเลย
นี่เลยพี่ช้าง
เท่าไหร่ฮะ
ตรงนี้ความยาวนะ44 เซน
44 เซนนะ
ครับอย่างเงี้ยฟุตกว่านะครับ
ความสูง
ความสูงนะฮะ 17.8 เซน
17.8 เซน
ฮะความลึกก็ 17 เซน
โอเคนะครับ
น้ำหนัก 6 กิโลฮะ
น้ำหนัก6 กิโลเนี่ยฮะ แบกได้ครับเบากว่าผู้หญิงแล้วกัน
ฮะแต่ผมว่าเนี่ยคือสั่งเมาฮะภาพเดียว
นะ สั่งเมาฮะ เมาอยู่แบกนี่หายเมาเลย
ครับผมว่ากลัวลืมลำโพงครับอยากแบกเลยนะฮะเมากลับบ้านเลย
นะ
ครับ
ก็บอกเลยครับสำหรับ งาน hangout party ไม่ว่าจะเป็นทะเลน้ำตกนอกบ้านชานบ้านโอ้โหตัวนี้เอาอยู่
ครับ
สบายๆ
ฮะผมว่าชาวบ้านไล่นะฮะ
นะฮะ เจอครับผมไปเปิดในอุทยานนี่รับรองฮะ
ครับ
รับรองเขาด่าแน่นอน
ได้กลับทั้งกลางคืนเลยนะฮะ
นะ
ครับผม
มันดังจริงฮะ
ครับผม
ดังแน่นๆด้วยนะ
ใช่ครับ
โอเค รายละเอียดก็ไม่มีอะไรฮะมีแค่นี้แหละ
ใช่แต่ที่สำคัญ
นะโอเค ฮะ
นะที่ว่าคูณ2ไว้ตะกี้นี้
เมื่อกี้
มันสามารถนะฮะ
ครับ
pairing
ครับ
ตัวมันเองอีกตัวหนึ่งได้เป็นสเตอริโอนะฮะไม่ใช่ surround นะฮะ
ใช่
เป็นสเตอริโอซ้ายขวาเลย
โดยการเชื่อมต่อแบบไร้สายด้วยนะโอ้เนี่ยฮะที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการเชื่อมต่อลักษณะแบบ
ไร้สายนะครับ
surround
surround เสียบสาย
แต่ไอตัวเนี้ยเชื่อมต่อกันไร้สายแต่ให้ channel แบบ 2.0 คือสเตอริโอซ้ายขวา
ใช่ฮะ
นี่แหละคือความสุดยอดของมันอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
ใช่ฮะเพราะก่อนหน้านี้เรารีวิวไปอีกตัวหนึ่งตัวนั้นคือเป็นแบบ
ฮะ
surround นะ
ใช่
แต่ตัวนี้คือแบบสเตอริโอเลยนะครับ
ครับผม
เอามาลองฟังตัวเดียวก่อนแล้วกัน
อันดับแรกมาฟังตัวเดียวก่อน Connect แล้ว
ครับผม
นะครับ Connect ก็ไม่ยากฮะ
เปิดมาก็ pair Bluetooth แล้วก็ กดเข้าไปก็ขึ้นสีน้ำเงินนิ่งก็คือ connect แล้วนะครับ
มาลอง ฟังกันดีกว่า
This is the age of love, artificial heart. Can you see the tears in my eyes? Now this is what we've got. I dream of Vivian Lee. Gone with the wind. The girls, they are eating the glamour, and the men want the boys want.
There are stars in the
โอ้ ฮะพี่ช้าง
โอ้ยหูเต้น ดัง
ยังไม่สุดนะครับ
โอ้โหนี่ยังไม่สุด volume ครับมันล้นห้องนะเสียงเนี่ยโอ้โห
ร้อนฮะ
อะไรจะขนาดนั้นนะฮะแม
ผมเองก็ทนความดังไม่ไหว
่ ครับผมเนี่ยฮะต้องบอกว่าใครที่อยากได้ไอ้ประเภทแบบ ดุดุดันหนักหน่วงแน่นแน่นดังดังแบบเปิดแบบโอ้โหแบบกระหึ่มตับกันเลยทีเดียวตัวนี้เลย
ฮะ ครับผม ครับทีนี้พี่ช้าง
ฮะ
ถ้าจะแพรเป็นแบบสเตอริโอซ้ายขวา
อ่ะ
ลองเอาไปตัวหนึ่งฮะ
โอเคมาลองดูฮะเมื่อกี้ตัวเดียวนะฮะทีนี้เราจะมาลองว่าถ้ามันต่อแบบ channel แบบ 2.0 คือซ้ายขวาแบบไร้สายจะมีการ
ครับอันนี้เดี๋ยว
setup ยังไง
ครับผมโอเคผมมาอีกตัวหนึ่งนะฮะ
ฮะเนี่ยฮะมาแล้วฮะเนี่ยฮะ
ก็พูดง่ายๆคือตอนนี้สมาร์ทโฟนผมเชื่อมต่อกับเครื่องตัวนี้อยู่นะครับพี่ช้าง
ครับผม
ทีนี้ถ้าเรามีอีก TREMOR อีกตัวหนึ่งจะเชื่อมต่อวิธีการก็คือ ก็เปิด power ข้างหนึ่งนะของตัวลูกแล้วกัน
ครับผม ฮะเปิดปุ๊บ
นะครับ รอสักครู่ฮะ
เนี่ยฮะมาแล้ว
รอมันปี๊บดังพอมันปี๊บดังปุ๊บนะฮะกดปุ่ม power แช่ไว้จนกว่าจะมีเสียงปี๊บนะ
ฮะ
โอเคนะครับ
เนี่ยฮะ
ตัวนี้ก็พร้อมจะเชื่อมต่อกับตัวแม่แล้ว
ครับ
ทีนี้ต้องกดตัวแม่ให้มันรับลูกด้วย วิธีการก็คือที่ตัวแม่ก็คือเราเปิดอยู่แล้วเชื่อมต่ออยู่แล้วครับ
ครับ
ก็กดที่ตัวแม่ ค้างไว้เหมือนกันนะครับ ก็รอให้มันคุยกันนะ
ฮะ ฮัลโหล จ้าโอเคจ้า นะจ๊ะรับสิจ้านะเป็นไงฮะ
โอเคมันคุยกันแล้วนะฮะ
<laughs> นะ
ตัวนี้คือเป็นตัวแม่คือจะขึ้นน้ำเงินกับแดงนะส่วนตัวลูกขึ้นสีแดงสีเดียว
รับแล้ว ฮะ นี่ฮะ
ฮะ
ง่ายมาก
ครับ
ไม่ยากเลย
ใช่ volume ก็คือจะอิสระนะครับแต่ถ้าเราเพิ่มเสียงลดเสียงที่สมาร์ทโฟนจะลดด้วยกัน
นะฮะ ครับ ใช่แต่ถ้าเราจะเพิ่มที่
นะครับ ตัวซ้ายตัวขวาก็ได้
ใช่แมนนวลได้นะครับอ่ะทีนี้เราจะลองตั้งแยกดูฮะนี่ฮะ
อันนี้
อ่ะมาลองนี่มันจะโอ้โหรับรองขี้หูเต้นแน่ๆฮะ
ฮะ
บอกเลยครับว่าถ้าได้2ตัวไปงานปาร์ตี้ outdoor นะตามชายหาดนั้น รับรองฮะ
โดนคอมเมนต์นะฮะ
เนอโหมันแน่ๆเลย เนี่ยฮะดูฮะ <laughs> โอ้ยพอพีเตอร์ ไม่ไหวครับ
ล้นห้องนะ
โอ้โหมันดังมากครับมันโอ้โหขี้หูจะแตก <laughs> โอ้ไม่ไหวไม่ไหวครับดังจริงครับ
เบสแน่นด้วยฮะ
โอ้โหคือ
ต้องมาลองฟังต้องลองฟัง
ใช่ฮะแล้วจะรู้ว่าโอ้โหมันสุดยอดจริงๆ
ฮะ
โอ้ ตัวเดียวดังไม่พอแถมยังสามารถเชื่อมต่อไร้สายเป็นแบบสเตอริโอได้นี่โอ้โห
ได้ครับก็คือ 2ตัวนี้สามารถวางห่างกันได้ไกลถึง10
สุดยอดเลย
เมตรนะฮะ
10 เมตรนะครับโอ้โห เนอะ
ทำมิติเสียงได้เหลือเฟือเลยฮะ
โอ้โห
นึกถึงภาพการใช้งานแล้วมันจะสนุกขนาดไหนฮะ
บอก ผมนึกถึงอะไรรู้ไหมเวลาไปเที่ยวทะเลนะ
ใช่ครับเป็นงานแบบปาร์ตี้ของออฟฟิศของบริษัทอะไรเงี้ย
โอ้ยสบายมากในห้องประชุมเงี้ยโอ้
ใช่ครับ20 คน 50 คนสบายฮะเอาอยู่ฮะ
สบาย 100 คนยังได้เลยในห้องประชุมนะ
ครับผม ครับผม
โอ้โห
ฮะ
เนี่ยฮะคือเขาเรียกเป็น solution ใหม่ด้วยนะครับสำหรับงานปาร์ตี้ที่แบบไม่ต้องติดลำโพงอะไรที่มันวุ่นวายนะเอาไป2ตัวอยู่
ครับผม Portable ฮะยกไปตั้งใช้ได้เลย
ฮะ
โอ้โหตอนนี้ก็
นี่ฮะคือน่าสนใจมากนะครับก็มีบริการก็คือสีเนี่ยฮะสีเขียวทหารนี่แหละนะครับ
ครับผม ครับในรุ่นของเขามา3สีฮะแต่ว่าที่นำเข้าในเมืองไทยมีแค่สีนี้สีเดียว
ฮะ ใช่
นะครับสีอื่นไม่ต้องถามมาฮะสีเหลืองสีแดงไม่ต้องถามมาฮะไม่มีครับ
นะครับ ฮะ ไม่ต้องถามไม่มีอยู่แล้วฮะ
ครับผม
ครับจะพูดทำไมเนี่ย
ฮะ
ไม่มีจะพูดทำไม
พูดให้เขาอยากฮะ
เว้ย
ว่าลูกค้าชอบอยากได้สีที่ไม่มีฮะไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไม่ต้องโทรมาฮะถ้าได้สีอื่นมีสีเดียวนี่แหละ
อะไรฮะ
นะฮะ
ครับ
ก็ราคาเท่าไหร่ฮะค่าตัว
ราคาค่าตัวฟังแล้วจะหนาวฮะ
ฮะ
ตกใจเฮ้ย
ตกใจฮะ
11,900พี่นะ
โคตรถูกเลย
บอกเลยว่า
ตกใจนี่ไม่ใช่ตกใจแพงนะถูกมากครับบอกเลยฮะ
เทียบกับ คุณภาพกับเสียงที่ได้เพราะว่าเราก็รีวิวมาเยอะนะ
ใช่
เล้งราคาคุณภาพเสียงเนี่ยผมว่าคุ้มมากๆเลยฮะ
ถูกต้องฮะ
ซึ่งราคานี้
11,900 นี่บอกเลยฮะ
ถ้าเป็นรุ่นก่อนๆเนี่ยซื้อได้แค่ตัวเดียวนะ
โอ้โห ใช่ครับ
แต่ตัวนี้ทีนี้พกพาด้วยราคาหลักแค่มันไม่เกิน 20,000 เนี่ย 20,000 เนี่ยผมว่าโอ้โห work มากเลยฮะ
ต้องบอกว่า คุ้มแน่นอนสำหรับความสะใจ
ใช่ครับแล้วก็ ที่สำคัญพี่ช้างช่วงนี้ช่วงก่อนเทศกาลปีใหม่รีบจับจองนะสินค้าเข้ามาจำนวนจำกัดนะฮะ
นะ ครับผม
ถ้าพลาดไปแล้วอาจจะรอหลังช่วงปีใหม่หลังปีใหม่นะฮะ
ฮะ
รีบเลยครับผมตัวนี้
ครับผมก็มีบริการแล้วนะครับที่ สโตร์ลำโพงออนไลน์.com นะฮะ ครับผมก็บริการจะส่งทั่วประเทศ
AppAccThai.com นะครับ ครับผม
นะครับแบบอีเมลหรือพงก็ได้หรือ
ใช่
ไม่
เข้ามาซื้อ
คาใจข้องใจ
นะมา พิสูจน์กันได้
มาเจอกันเลยดีกว่า
ครับอย่ามาตัวเปล่านะ
นะฮะ
พกตังค์มาด้วย
ครับผมก็มาฟังได้ครับที่ช็อปของเรานะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมเยียนกันนะครับ
ครับผม ครับผม ใช่ครับ ครับผม
ก็ เฮ้ย
เอาสักตัวไหม
เจ็บ
คนละตัว
ฮะคนละตัว
ครับ
นะครับก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามชมรีวิวตัวเจ้า DreamWave TREMOR นะครับ
ครับผม
ลำโพงที่โอ้โหทำให้ขี้หูเต้นได้แน่นอนนะฮะ
ครับผม
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ